โอโฉมฤทัยแม่กัลยางามปานนางฟ้าว่าสามเสยคันได้จะมาเป็นคู่ชีวิตสิยกให้เป็นที่หนึ่งเลยก็เจ้าน่าหาเคยลงเจ้าแหงมีแฟนแล้วบ่นอนางเอ่ยคันเจ้าบ่มีสิว่าจังใด
เธอไงแฟนเราอะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องยาหยีผู้สาวยิ้มหวานกันอีกแล้วนะคะ แน่คิดถึงกันละสิ วันนี้เราจะมา reaction เพลงของแฟนในอนาคตของเรา ว่าไปนั่น เรามา reaction เพลงของน้องหยุดนะคะ เพลงชื่อว่าโฉมงาม เราไปฟังกันเลยไหม เราไปฟังกันเลย เราไปกันเลย หยุดสาละวันเขียนติดเสื้อด้วยแหละ อุ๊ยน่ารัก น่ารัก น้องน่ารัก ทำงานใช่ไหมตอนนี้ทำงานเหมือนเป็นกรรมกรเนาะ
โอโฉมฤทัยแม่กัลยางามปานนางฟ้าว่าสามเสยคันได้จะมาเป็นคู่ชีวิตสิยกให้เป็นที่หนึ่งเลยก็เจ้าน่าหาเคยลงเจ้าแหงมีแฟนแล้วบ่นอนางเอ่ยคันเจ้าบ่มีสิว่าจังใดคันอายสิมักนอสามเสย
เธอไงแฟนเราอะ นี่ พูดเล่นนะ
มาเป็นตาแพงมาเป็นตาแพงลงหักเจ้าแหงเขาเต็มใจคิดพ่อแต่นางอยู่กินก็ยากยามนอนก็ยากสิหูไปเจ้าเข้ามาเฮ็ดในใจดวงนี้กระเสือกกระสนจนวุ่นวายลงหักเจ้าหลายแม่โสมหรือไทยหัวใจไอ้ยกให้เธอเลย
หัวใจยกให้เลยนะ
หัวใจของอ้ายให้นางผู้เดียวบ่คิดสิเลี้ยวไปแนมผู้ใด บ่เชื่อมาลองมาแยงใจ
ไหนดูใจหน่อยสิ
สิว่าจังใดคันได้มาเว้าละน้อแม่ส้มหรือไทยคันแม่นว่าใจเฮาตรงกันถ้าวาสนาของอ้ายนั้นมีก็ให้ได้อยู่ดอกน้ำกันสิฮักสิแพงเจ้าปานหน่วยตารับรองว่าฮักของเฮานั้นแค่ฉันมีเธอแค่เธอมีฉันที่เป็นนิรันดร์ตลอดไป
โอโฉมหรือไทยแม่กันลายางามปานนางฟ้าว่าสามเสยคันได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตสิยกให้เป็นที่หนึ่งเลย ก็เจ้าน่ะหาไกลลงเจ้าแหงมีแฟนละบ่นอยามเอ่ยถ้าเจ้าบ่มีสิว่าจังใดคันอายสิมักนอสามเสยมาเป็นตาแพงมาเป็นตาแพงลงหักเจ้าแหงเขาเต็มใจ คิดพ่อแต่นางยามกินกะยากยามนอนกะยากสิหูไป
ทะเล ลาวสวยนะ
เจ้าเข้ามาเหตุให้ใจดวงนี้ก็เสือกกะสนจนวุ่นวายลงมักเจ้าหลายแม่โสมเลือไทยหัวใจอายกให้เธอเลย ได้โปรดเอาใจให้อ้ายสาเจ้าบ่ต้องว่าอธิบายบ่ต้องกังวลผู้ชายคนนี้มันเป็นคนดีบ่ใจร้ายสิหักสิแพงถนอมหัวใจจนสัวว่าฟ้าพังทลายฟังอ้ายไว้เด้อไอ้นี่หักเจ้าไปแล้วเด้อแม่โสมเลือดไทย
ได้โปรดเอาใจให้อ้ายซาเจ้าบ่ต้องว่าที่ปายบ่ต้องกังวลผู้ชายคนนี้มันเป็นคนดีบ่ใจร้ายสิหักสิแพงถนอมหัวใจจนสัวว่าฟ้าพังทลาย ฟังอ้ายไว้เด้อไอ้นี่หักเจ้าไปแล้วเด้อแม่ชมเลือดไทย
รักนะคะ
ไอ้นี่หักเจ้าเข้าไปแล้ว
น้องนี่ฮักอ้ายไปแล้ว
ได้ยินบ่น้อยนางเอ๋ยโอ้ยเงินคำกำแก้วก็มีบ่หลายพ่ออีแม่ของเจ้าละเพิ่นสิว่าจังใดที่ตัวไอ้หอบมาแล้วมันก็มีแต่ใจคันตัวจะตกลงแล้วก็สิขอมันไว้ไอ้อยู่ตรงนี้บ่ได้ไปใส่วางใจได้เลยแม่ส้มหรือไทย แค่อยากได้เจ้านั้นมาเป็นแฟนหรือน้องสิมาเป็นภรรยาอ้ายบ่เจ้าสู้บ่หลายใจบ่มีเศร้าใดดอกการดาอ้ายคนผู้ให้บ่มีรถเก๋งมีแต่รถไถอยู่ทงนาแล้วแต่สิว่าอ้ายพาเอาใจมาแต่ทางไกลสิให้นา
โฉมเอ่ยโฉมงามอารามแท้ สวยดังนางฟ้าจะสุดแสน
อุ๊ยเขิน
ถึงไม่ได้ครองใจไม่เคืองแค้น แค่ฉันได้รักเธอไม่โต้แย้ง รักเอ่ยรักจาพนาบท มองเจ้าคราใดช่างสวยสด สอดสายตาจ้องช่างงามงด ชมฤทัยแก้วตาช่างอา
โอชมหรือไทยแม่กันละยางามปานนางฟ้าว่าสามเสยคันได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตสิยกให้เป็นที่หนึ่งเลยก็เจ้าน่ะหาไกลลงเจ้าแหงมีแฟนละบ่นอยามเอ่ยถ้าเจ้าบ่มีสิว่าจังใดคันอายสิมักนอสามเสยมาเป็นตาแพงมาเป็นตาแพงลงหักเจ้าแหงเขาเต็มใจคิดพ่อแต่นางยามกินกะยากยามนอนกะยากสิหูไปเจ้าเข้ามาเหตุให้ใจดวงนี้ก็เสือกกะสนจนวุ่นวายลงมักเจ้าลายแม่ส้มหรือไทยหัวใจอายยกให้เธอเลย
ทร โอโสมหรือไทยแม่กันละยางามปานนางฟ้าว่าสามเสยถ้าได้จะมาเป็นคู่ชีวิตสิยกให้เป็นที่หนึ่งเลยก็เจ้าน่าหาเคยลงเจ้าแหงมีแฟนแล้วบ่นอนางเอ่ยคันเจ้าบ่มีสิว่าจังใดคันอายสิมักนอสามเสยมาเป็นตาแพงมาเป็นตาแพงลงหักเจ้าแหงเขาเต็มใจคิดพ่อแต่นางอยู่กินก็ยากยามนอนก็ยากสิหูไปเจ้าเข้ามาเฮ็ดในใจดวงนี้กระเสือกกระสนจนวุ่นวายลงหักเจ้าหลายแม่โสมหรือไทยหัวใจไอ้ยกให้เธอเลย
ເຮັດງານນີ້ໄວໆແດ່ ເອົ້າ ນີ້ ມົວແຕ່ຮ້ອງເພງ ຖືນີ້ ເບ້ຍນີ້ໄວ້ ເຮົາຊິຫັກເງິນເດືອນ ນີ້
น้องขำน่ารักอ่ะ
ເອົາເຂົ້າເລີຍ.
And cut.
โอโฉมฤทัยแม่กัลยางามปานนางฟ้าว่าสามเสย คันได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตสิ
เพลงจบแล้วนะคะ เป็นเพลงที่เพราะมากๆเลย แม่โฉมงามพี่เห็นเธออ่ะพี่จะใจละลายแล้ว แต่พี่อะเห็นอยู่แต่ใจพี่จะละลายแล้วล่ะ ไม่ใช่สิ ทุกคนคะอย่าลืมไปฟังเพลงน้องหยุดกันเยอะๆนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องยาหยีคนนี้ด้วยนะคะ น้องยาหยีคนนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ